สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ให้ผู้ชมมาชมเหรียญนะครับ มาพบกับทรัพย์นะครับของหลวงพ่อพัดนะครับ ปุญญากาโม นะครับวัดห้วยด้วนนะครับผู้ชมอันนี้คือเหรียญที่ยังไม่ได้ตัดปีกนะ ผู้ชมได้ชมเหรียญยังไม่ตัดปีกคือเหรียญนำฤกษ์อ่ะแกะออกให้ดูเลยนะฮะนี่คือเหรียญแท้นะ นะครับเหรียญยังไม่ตัดปีกนะครับเหรียญนี้อยู่ที่ พันห้า นะครับพันห้า นะครับอยู่ที่พันห้าแล้วพันห้าถึงสองพัน นะครับบางที่เขาจำหน่ายหรือบางที่เอาไปนะครับผู้ชมก็ระวังเหรียญปลอมแล้วการที่ไปขายสองร้อย สามร้อยไม่มีหรอกครับไม่มี ยืนยันว่าไม่มีสองร้อย สามร้อยไม่ต้องไปเช่าไม่ต้องอะไรฮะระวังเหรียญปลอมนะครับอันนี้ทางวัดนะฮะบอกข่าวให้ฟังนี่ฮะเหรียญนี้นะฮะสร้างตอนท่านอายุห้าสิบเก้านะครับตอนเอ้ยไม่ใช่ตอนท่านปีห้า ห้าเก้าอายุเก้าห้าเออมันกลับกันนะเหรียญนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้มีคนที่เอ่อขายขายเออหรือเช่าบูชาอยู่นะฮะเหรียญที่ยังเอ่อสองร้อยสามร้อยนี่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ผมจะบอกให้ผู้ชมดีๆนะผู้ชมจะได้รู้แล้วก็สามารถที่แชร์ต่อได้นะประสบการณ์บางคนอยากได้พระดีอยากได้พระที่ต้นฉบับของหลวงปู่นะครับหลวงปู่พัดบุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับ ที่ตอนนี้กระแสท่านมาแรงนะครับแรงมากแล้วก็วัตถุมงคลทุกชิ้นนะมีมนต์ขลังเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดเลยผมเลยบอกผู้ชมให้ว่านะครับกล่องหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ นะฮะทุกกล่องเนี่ยมันทำเหมือนด้วยกันหมดแหละนะครับ ระบบคอมพิวเตอร์ทำได้แต่ว่าเป็นห่วงเป็นใยสำหรับคนที่บริโภคนะครับบริโภคที่ใช้อยู่นะครับก็ติดต่อมาที่ที่ทางวัดได้นะครับมีเหรียญนำฤกษ์จะไม่ตัดปีกแล้วก็เหรียญปกติทั่วไปเหรียญที่แตกตัดปีกเรียบร้อยแล้วนะอย่างที่ผมเคยไลฟ์แล้วก็ให้ผู้ชมได้ชมอยู่นะครับราคาขึ้นอยู่หลักพันหมดแล้วนะครับ ไม่ใช่อยู่หลักร้อยนะฮะหลักร้อยนะการันตีได้ไม่ใช่ของแท้นะครับฟันธงมาเลยไม่ต้องไปเช่าหรอกครับท่านจะเสีย เสียเสียโอกาสนะครับเหรียญยังพอมีอยู่แต่ว่ามันสร้าง เหรียญเขาสร้างมาในปีพศ ห้าเก้านะครับตอนอายุท่านเก้าสิบห้านะครับผู้ชมนะ นะครับเนี่ยดูดูดู นี่นะครับเมตตา มหาโภคทรัพย์เหรียญเนี่ยเอ่อใช้ได้ผลนะใช้ทางเมตตานะครับยิ่งเหรียญที่ยังไม่ตัดปีกเนี่ยยิ่งว่าสุดยอดเลยนะยังไม่ตัดปีกเนี่ยคือเอ่อเจิมบล็อกยังไงคือปั๊มอย่างนั้นนะฮะไอ้ที่ขอบขอบอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าเหรียญ ที่รักษาระบบของการเจิมรักษาระบบของ เอ่อความเป็นบล็อกของพระนะครับโดยสมบูรณ์นะท่านผู้ชมนะ นะครับ นี่นะฮะกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องออกแบบรูปแบบกล่องใหม่ซะละนะฮะเพื่อจะให้คนได้มาปลอมเอ่อของวัดของวาอารามได้ยากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเหรียญอัปปาก้านะนะครับไม่ใช่ทองเหลืองทองแดงนะครับทองเหลืองทองแดงก็มีนะมีให้เช่าบูชานะครับนี่นะฮะหลวงพ่อพัด นะครับวัดห้วยด้วนนะฮะลงชื่ออย่างอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ยันยันลายมือเนี่ยท่านชอบเขียนยันเนี่ยยันส่วนตัวท่าน นะครับอันนี้บล็อกเอ่อนะบล็อกของคนคนทำก็คือบิ๊กบางใหญ่ บิ๊กบางใหญ่ที่ทำพระหลายหลายรุ่นที่ให้เอ่อโด่งดังก็นี่แหละฮะนี่บล็อกเดียวกันนะท่านบิ๊กบางใหญ่คนทำนะครับอันนี้เขาฝากไว้ท่านผู้ชมที่ ดูหรือท่านที่ชอบเรื่องราวของวัตถุมงคลต่างๆตรงนี้นะฮะก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวนี้ออกมาเมื่อปีห้าเก้านะท่านผู้ชมปีห้าเก้าก็ค่อนข้างที่จะเก่าปีฮะอายุดีเก่าปีอายุดีนะครับบารมีเกิดนะตรงนี้ท่านผู้ชมไว้ถ้าใครเก็บ ไว้หรือเอาไว้ได้บูชาก็ถือว่าสุดยอดวัตถุมงคลอีกคะแนนหนึ่งเหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือไม่เยอะเหลือหลักพัน นะครับเหลือหลักพันหมดแล้วก็คือจบเลยนะครับหมดแล้วคือจบเลยปิดฉากนะครับ นี่คือเหรียญ เมตตาโภคทรัพย์หลวงพ่อพัดนะครับสร้างปีห้าเก้า นะครับ ราคาอยู่ที่หลักพันและต่อหนึ่งเหรียญนะผู้ชมนะก็ให้ระวังเรื่องของการปลอมแปลงเรื่องบ้า ต่างๆไว้ด้วยนะครับเตือนมาถ้าใครขายที่ต่ำฝ่าหรือต่ำต่าโทรมาคุยกับผมก็ได้หรือมาบอกผมก็ได้นะครับเอ่อเกินเหตุเกินผลไปนะครับบางทีมันก็ต้อง ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ